ก็เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่มากระทันหัน แล้วก็ประเทศชาติประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนจากการหยุดธุรกิจ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของการดำเนินการชีวิตทันหันนะครับทำให้รัฐบาลต้องมีการจัดตั้งสบคเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเร่งด่วนครับ สบคประกอบด้วยผู้แทนจากกระทรวงที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงนะครับเป็นผู้บริหารที่เข้าไปเพื่อในการรวมความคิด แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับซึ่งในส่วนของกระทรวงดิจิทัลเนี่ยก็จะเป็นท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลนะครับท่านอัชรินทร์พัฒนพันชัยเป็นตัวแทนหลักนะครับ
สำหรับงานทางสบคนะครับท่านปลัดกระทรวงนี้ได้ให้ความสำคัญมากนะครับโดยท่านคอยติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีการร่วมให้ความคิดเห็นทางด้านแอปพลิเคชันต่างๆรวมถึงเป็นผู้ริเริ่มนะครับในการก่อตั้ง ศูนย์ทางด้านสารสนเทศและแอปพลิเคชันนะครับโดยการนำ ระบบต่างๆนะครับของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาบูรณาการกันแล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันโดยเฉพาะในช่วงมีการเดินทางเข้าประเทศและมีมาตรการต่างๆนะครับระบบที่ใช้นะครับก็อย่างเช่น Thailand Pass นะครับระบบหมอชนะนะครับระบบ ที พี Hotel นะครับ แล้วก็ระบบคอสชานะครับของกรมควบคุมโรคซึ่งแต่ละระบบนี่มีหน่วยงานที่ดูแลต่างกันหลากหลายนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการบูรณาการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูล
ซึ่งท่านก็ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าประชุมรายงานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมแล้วก็ท่านก็ช่วยในการคิดแนวทางแล้วก็ทำเป็นนโยบายในการปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปครับ
ก็ทำหน้าที่ในสบคนะครับในฐานะผู้บริหารของกระทรวงที่เป็นตัวแทนของกระทรวงในการเข้าไปประชุมในคณะกรรมการสบค รวมทั้งทำหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์สปกด้านระบบข้อมูลสารสนเทศและแอปพลิเคชันนะครับพยายามที่จะดูแลแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับให้เกิดประโยชน์นะครับกับผู้ที่ ป่วยเป็นโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทางกระทรวงเองก็เข้าไปมีบทบาทในการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะติดตามผู้ป่วยนะครับรวมทั้งให้ผู้ป่วยเนี่ยรับทราบสถานะของตนเองนะครับตลอดจนในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของวัคซีน
ก็เป็นผู้บริหารดศในศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ
ก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ในการเข้าร่วมประชุมสปก.สบคนะครับแล้วก็ดูแลในส่วนของการ ใช้งานแอปพลิเคชันระบบสารสนเทศต่างๆนะครับ
ผมเองก็เป็นผู้ช่วยเลขาในศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับภายใต้ศบคก็คือ ศูนย์สารสนเทศและแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์ที่ดูแลด้านการบูรณาการระบบสารสนเทศในศบคครับ
เป็นผู้ประสานงานนะคะสำหรับสบคเองแล้วก็ของกระทรวงนะคะก็จะมีการมอบหมายงานในภารกิจภายใต้กระทรวงนะคะที่เกี่ยวกับโครงสร้างเทคโนโลยีสารสนเทศหรือการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ
หน้าที่ที่รับมอบหมายค่ะก็คือจะเป็นตัวประสานงานกลางของกระทรวงค่ะเวลามีประสานงานระหว่างสบคกับกระทรวงค่ะเบลก็จะเป็นผู้ประสานงานค่ะแล้วก็เป็นคนจดเลคเชอร์รายละเอียดรายงานการประชุมเพื่อมานำเสนอท่านปลัดค่ะ
นอกจากเป็นภารกิจประจำในส่วนของ งานที่เป็นงานในส่วนของกระทรวงแล้วนะครับก็ผมเองก็ ดูแลในส่วนของรัฐวิสาหกิจนะครับที่อยู่ภายใต้กระทรวงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาการทำงานนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะทำยังไงให้ทุกภารกิจนั้นสำเร็จลุล่วงนะครับหลักการใหญ่ๆเลยจริงๆแล้ววันนี้เราก็คงจะต้องมีการแบ่งงานมอบหมายงานนะครับหรือแม้กระทั่งบางครั้งเองก็ต้องไปทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้งานนั้นมันสำเร็จลุล่วงไปได้ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำไปแล้วนะครับแล้ว เขาติดขัดปัญหาอุปสรรคนะครับเสียเวลาไป เดือนหนึ่งแล้วนะครับแต่งานก็ยังไม่คืบหน้าถึงไหนถ้าเราไม่ลงไปคลุกคลีกับตัวเนื้องานก็จะไม่มีใครให้คำแนะนำนะครับวันนี้ทำตัวเหมือนเป็นเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้กับน้องๆนะครับว่าเอ๊ะงานตั้งแต่เรื่องนั้นมันควรจะเดินไปทิศทางไหนนะครับเพื่อที่จะให้งานประสบผลสำเร็จและถูกต้องตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็งานในภาระหน้าที่ประจำและก็งานที่ได้รับมอบหมายทั้งสองงานนี้จริงๆแล้วก็เป็นงานที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติและก็ต่อประชาชนนะคะในการจัดสรรเวลาเนี่ยก็จะไม่มีการแบ่งอย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าสิ่งที่ยึดถือเป็นหลักเลยก็คือเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะคะเมื่อมีงานใดที่มีความเร่งด่วนเนี่ยก็จะต้องรีบดำเนินการในทันทีนอกจากงานในหน้าที่รับผิดชอบแล้วสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะก็คือจะต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงโดยการออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถที่จะสามารถทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
หลักการแบ่งเวลาคือเราต้องแบ่งเวลาโดยร่วมกับทีมงานนะครับในการที่จะแบ่งงานด้วยกันนะครับทำงานด้วยกันแล้วก็ประสานงานโดยงานจากศบคเนี่ยมักจะเป็นงานที่ด่วนนะครับก็จะร่วมกับทีมงานในการทำให้เสร็จให้รวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ เวลาที่เหลือก็ทำงานกับงานประจำครับ
ผมเองก็มีการจัด priority นะครับระดับความ เร่งด่วนของงานและความสำคัญของงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับที่เราคนเดียวจะสามารถทำงานได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นการสร้างทีมในที่ทำงานนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับตอนนั้นผมได้รับบทบาทในการเป็นพี่เลี้ยงนะครับของข้าราชการใหม่ก็ทำการสอนงานให้น้องนะครับที่จะสามารถมาทำงานประจำแทนเราได้นะครับแล้วก็ได้รับความรู้จากเราด้วยครับก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในงานประจำส่วนหนึ่งทำให้เราสามารถมีเวลาในการมาทำงานให้ทางสบคได้เพิ่มมากขึ้นครับ
โชคดีที่ว่า เอ่อ เรามีทีมงานที่ดีนะคะ เราก็จะแบ่งเวลาแบ่งเวรกันนะคะ เพราะว่าทุกคนแต่ที่ไปเนี่ยก็จะมีงานประจำหลักๆ
อย่างถ้าเราทำงานประจำที่กระทรวงแล้วก็รู้ว่าจะมีต้องไปสบควันถัดมาค่ะเราก็จะได้คุยกับพี่หัวหน้าที่นี่แล้วก็เราก็จะรีบเคลียร์งานประจำของเราเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่วันถัดไปจะไปทำงานที่สบคค่ะจะได้มีติดขัดกับงานประจำแล้วก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งซึ่งแบ่งตารางว่าจัดตารางว่าวันนี้เบลไปนะอีกวันนึงมีใครไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วิกฤตหรือสถานการณ์นะครับในเรื่องของโควิดนะครับมันสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับจะมีปัญหามาอย่างต่อเนื่องแล้วทางกระทรวงเองก็ได้มีการเข้าไปแก้ไขปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะทำให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ต้อง ขอบคุณน้องๆนะครับทีมงานนะครับเข้ามามีส่วนร่วมทีมงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับวันนี้ต้องบอกว่าทีมงานของทางกระทรวงดิจิทัลนะครับเป็นทีมงานที่มีความเข้มแข็งนะครับและมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จได้ครับ
สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเป็นการทำงานแบบเชิงรุกนะคะ สามารถปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาได้อย่างฉับพลัน แล้วก็พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆเองเนี่ยก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศเองเนี่ยก็ได้เข้ามาทำงานเป็นผู้บริหารสถานการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยทำให้การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยสามารถที่จะได้รับการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที
ก็ได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ประสานงานกับบุคลากรที่มีความสามารถจำนวนมากนะครับ ได้รับหน้าที่ที่สำคัญ แล้วก็สามารถช่วยให้ประเทศเดินหน้าต่อในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ครับ
รู้สึกว่าตัวเองนะครับมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับการควบคุมโรคโควิดนะครับที่ระบาดไปทั่วโลกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการป้องกันแล้วก็การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้ครับ
ซึ่งประเทศเราไม่ไม่เคยเกิดโรคระบาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย สบคเนี่ยก็ทำให้เราเรียนรู้การบูรณาการงานระหว่างหน่วยงานด้วยกันนะคะ ก็เลยประทับใจว่าเราได้ประสบการณ์ของการเป็นภาวะผู้นำ แล้วก็การตัดสินใจในภาวะวิกฤต
ก็คือพี่ๆที่นั่นค่ะก็คือจะน่ารักแล้วก็ ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดได้สอนการทำงานต่างๆที่เบลไม่เคยได้จับต้องอะไรอย่างนี้ค่ะทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมในงานที่เราไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนนะคะ
ที่ผ่านมาตั้งแต่แรกตั้งศบคและสปกสบคตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาปี หกสาม จนถึงปัจจุบันกระทรวงได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานในศบคอย่างเต็มที่มาโดยตลอด ซึ่งมีทั้งผู้บริหารดสและเจ้าหน้าที่สปดสอีกหลายคน นำทีมโดยท่านปลัดกระทรวงที่เข้ามาช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ในการทำภารกิจศูนย์ปฏิบัติการด้านสื่อสารโทรคมนาคมและสื่อสังคมออนไลน์อย่างแข็งขันเสียสละได้แก่อดีตผู้บริหารดสท่านรองปลัดกระทรวงภูเวียงประคำมินผู้ตรวจราชการกระทรวงคนึงนิต คชศิลาผู้ตรวจราชการกระทรวงพลวัฒน์วิทูลกลชิตที่ปรึกษาด้านการสื่อสารอังสนาวงศ์ประเสริฐผู้ช่วยปลัดกระทรวงกอบสิริเอี่ยมสุรีส่วนผู้บริหารดสได้แก่รช.ภุชพงษ์โนดไทยสงฆ์ผสช.ปิยนุชวุฒิสรออต.ชมภาลีชมพูรัตน์ทสสสมศรีหอกัญญาผอกสจักรพงษ์ชาววงศ์ผอปทสัจจะโชคบุญส่งสวัสดิ์เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือเคยปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่ผ่านมาได้แก่พี่หมึกสุคนสิงห์สุวรรณพี่เจี๊ยบชิดใจปาเหนือพี่วุฒิทรงวุฒิโชติกาญจนวิทย์พี่ปาปวีรวีอินุพัฒน์พี่เอทศวรรณเสมอวงศ์พี่อาร์มปาการพันธุเสนาพี่กิติศรีบุญญากรพี่แหม่มกัญญพักขุนทองพี่ออยมนัสวีอัจฉริยะวงศ์พี่ยอดสลันทองคำพี่กู๊ดณคพลเอื้อทวีทรัพย์พี่บุตรพัชราพรลีธนรุ่งพี่แสงขวัญจิตจินนานุรักษ์และน้องแบงค์พิทยาศิริวัฒน์